สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีพี่สาวใจดีด้วยนะจ๊ะ มาจ้า มื้อนี้ป้าอ้อยจะมกหน่อไม้ให้เบิ่งเนาะจ้ะ มกแบบเก่าละจ้ะ ทำเหมือนเดิม กาเชฟอ้วนบ่อยู่เนาะจ้ะ ป้าอ้อยตั้งกล้องไกลเนี่ยเนาะ ป้าอ้อยเฮ็ดข้างนอกบ่ได้ยุ่งหลายค่ะ ป้าอ้อยก็เลยได้หอบเข้ามาเฮ็ดข้างในเนาะจ้ะ นี่จ้ะข้าวเบื่อ อันนี้ก็ข้าวเบื่อที่ป้าอ้อยโขลกกับพริกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยได้โขลกแล้วล่ะ แล้วทีนี้เครื่องปรุงเขาก็มีพริกน้ำปลาปลาร้ารสดีเนาะจ้ะ แล้วก็ป้าอ้อยมกใส่หมูสามชั้นเนาะจ้ะเนาะ ผักเขาก็จะมีใบแมงลักเนาะจ้ะ ป้าอ้อยจะมกใส่กะทิเนาะจ้ะ อันนี้กับใบยะนางป้าอ้อยคั้นเองเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็เพิ่งเลิกงานมา เชฟอ้วนมาส่งแล้วก็ไปส่งงาน เพื่อนก็เอางานไปส่งเขาเจ้าต่อเนาะจ้ะ เอเชฟอ้วนมาส่ง <laughs> แล้วก็ไปทำงานต่อ อันนี้ก็เป็นกะทิ อันนี้กับป้าอ้อยคั้นเองเนาะจ้ะ อุ๊ย อีหยังล่ะคะ โอ้ยเส้นผม อันนี้ก็หน่อไม้ที่ป้าอ้อยต้มไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ที่แรกป้าอ้อยว่าจะมกตั้งแต่วันอาทิตย์พุ่นละ บ่ได้มก แซ่บ หน่อไม้ที่แม่ตุนเพื่อนฝากมาให้ตั้งแต่พูนละจ้ะ เหลือสองถุงสุดท้ายป้าอ้อยก็เลยเอามาต้มมกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นที่ป้าอ้อยหั่นไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะเฮามาเฮ็ดกันเลยเนาะ ก่อนอื่นป้าอ้อยสิตำเอา ที่แรกว่าจะคนใส่กะละมังตำเอาเนาะจ้ะ มันน่าจะพออยู่ ป้าอ้อยก็จะเอาหน่อไม้ลงไปตำก่อนนะ ป้าอ้อยอาจจะมกบัวเมิดดอกนะจ๊ะ เพราะว่าเอาไว้ซุปพร้อม ป้าอ้อยจะเอาไว้ซุปน้ำ เดี๋ยวมื้ออื่นซื้อปลาทูมาซุปใส่เนาะจ้ะ จะมกน้อยๆ มกแค่พอกินมื้อนี้กับมื้ออื่น พอละจ้ะ อันนี้ป้าอ้อยเอาไว้ถ้าซุปเนาะจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวป้าอ้อยขอไอ้โขกๆให้มันเข้ากันก็เข้าเบื่อก่อนหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ป้าอ้อยมักตำเอาเนาะจ้ะ ตำมันคือกันกับอะไรนะ มันเหมือนกันกับตำมะละกอเนาะ มันเข้าเนื้อเข้าหนังดิ มาจ้า แล้วเราก็มาใส่ ใส่ชูรสลงไป ชูรสนี่ก็ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแล้วจ้ะ <laughs> ก็ใส่พอประมาณเลย แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะจ๊ะ แต่ผงปรุงรสก็จะใส่หลายแน่ เพราะว่ามันจะนัว ป้าอ้อยมักนัวนัว นัวรสดี ก็บ่หลายดอกมันเหลืออยู่น้อยหนึ่งป้าอ้อยไปตัดถุงใหม่มาเมื่อกี้ เหลืออยู่น้อยหนึ่งใส่ให้มันเบิดมาจ้ะ เหลือไว้กับพ่อกระเทิน อ่ะแล้วก็เช็ด แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า เขย่าเขย่า สิได้นัวๆเนาะจ้ะ น้ำปลาร้าป้าอ้อยกสิวัดด้วยทัพพี หนึ่ง สอง สาม บดเต็มดอกจ้า แล้วก็ป้าอ้อยจะใส่น้ำมันอันนี้น้ำเนาะจ้า ใส่ให้มันแบบมันจักน้อยๆ บ่ใส่หลาย ใส่ประมาณช้อน น้ำปลาก็จะย่อใส่น้อยนึง เพราะว่าเราใส่ปลาร้ากับผงปรุงรสหลายแล้ว ใส่เพราะมันมีกลิ่นปลา กลิ่นน้ำปลานะจ๊ะ แล้วเราก็มาใส่น้ำใบยะนาง น้ำใบยะนางใส่ลงไปนะจ๊ะ น้ำใบยะนางก็เขียวดีดี อันที่เหลือนี่ป้าอ้อยก็ จะไอ้นี้เนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็จะแบบ เอาไปต้มใส่กับน้ำปลาร้ากับใบยะนาง เอาไว้ถ้าซุปเนาะจ้ะเนาะ นี่น้ำกะทิคั้นเองนะจ๊ะ มันมีมะพร้าวน้ำหอมหน่วยน้อยๆ ป้าอ้อยก็เลยผ่าเมื่อวาน แล้วก็มาคั้นเอง ถ้าป้าอ้อยกินเองป้าอ้อยจะบ่ใส่กะทิ แต่ว่าเชฟอ้วนเพิ่นมักกะทิเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็เลยต้องใส่ให้เพิ่น ตามใจเพิ่น <laughs> นะคะก็มายั่วยั่วกันเลยเนาะจ้ะ หมูนี่เฮา หมูนี่เฮาจะใส่ที่หลังเพื่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาจะชิมอันนี้ก่อน ถ้ามันโอเคแล้วเฮาค่อยใส่หมูลงไปเนาะจ้ะ ถ้าเฮาใส่หมูแล้วจะชิมอันนี้บ่ได้ อาจจะบ่เห็นครกเด้อจ้าเพราะว่าบ่ <laughs> บ่มีคนถือกล้องให้ป้าอ้อยนะบ่มีคนมาซูมให้ คนถือกล้องบ่อยู่ ให้เพิ่นซูมเบิ่งครกให้เบิ่งให้อันเห็นครกเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็บ่มีหยังกำแบบเดิมๆแล้วก็ ถ้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินคือเก่าถ้าบ่ได้กินข้าวก็ได้ เชฟอ้วนก็แล่นเฮ็ดงานบ่ได้เซาเสาร์อาทิตย์ก็นั่งฝังงานอยู่ในห้องเนาะจ้ะ หาเงิน หาเงินสิได้กลับปีใหม่บ่ หาเงินกลับบ้าน เดี๋ยวป้าอ้อยขอชิมมึงก่อนเนาะ อืม ถ้าก็ ชิมแล้วป้าอ้อยก็โอเคแล้วเนาะจ้ะเขาก็มาเอาใบแมงลักกับใบมะกรูดลงแล้วจ้ะ นี่ก็เป็นใบแมงลักกับใบมะกรูด แล้วก็หมู หมูสามชั้นลงไป ป้าอ้อยเอาใส่ช่องฟรีซไว้เมื่อคืนนี้ เอาลงมาแล้วก็เอาลงมาไว้ช่องธรรมดาเนาะจ้ะ ให้มันละลาย เทอึ้มลงไปเลยเนาะ ก็มายั่วยั่วยั่วกันอู้เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องจ๋า ซื้อหมูมาเก้าสิบบาทป้อยก็เอามาแบ่งครึ่ง เอามาแบ่งครึ่ง <laughs> แบ่งครึ่งทอดให้เชฟอ้วนกินเมื่อคืนนี้ แล้วก็นี่เดี๋ยวจะเอามาใส่หมกหน่อไม้ อืมเดี๋ยวค่อยเช็ดนะจ๊ะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกบ่ไหวยุงหลายค่ะ ป้อยสู้บ่ไหว คือที่ว่าแพ้ยุงแต่ว่าแพ้นะจ๊ะ เพราะมันกัดแล้วแบบเป็นผื่นขึ้นเต็มเลย แล้วก็เป็นจุดแดงๆอ่ะ ผื่นขึ้นเต็ม คันแบบนี้ ป้อยก็อยู่บ่เป็นแล้วแบบนี้ ก็เลยต้องย้ายฐานทัพเข้ามาเฮ็ดทางไหน เพราะมันเป็นหน้าฝนเนาะจ้ะ ถ้าแม่นไอ้นี้มันก็บ่มีก็บ่บ่เป็นหยัง แต่ว่าไอ้อยู่ข้างบนชั้นสามอ่ะบ่มียุงเลยจ้ะ ป้าอ้อยนั่งข้างนอกได้แบบสบายมาก แต่อยู่ข้างล่างยุงหลายค่ะ ยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆ เพราะว่าข้างล่างมันติดกับท่อน้ำเนาะจ้ะ ท่อน้ำทิ้งเนาะ ที่มันไหลลงมา อยู่ข้างบนนี้มันจะสูงลมมันจะโกก จะบ่มียุงมีหยังเลยเนาะ หอมขนาดพี่น้องจ้ะ มาจ้ะบัดนี้เราก็มาหมกกันเลยเนาะ มาดูกันว่าจะได้กี่หมกป้าอ้อยก็พยายามว่าบ่เฮ็ดหลาย ใบตองนี้ป้าอ้อยก็เอาล่นไฟไว้เมื่อวานนี่เนาะจ้ะ เอาล่นไฟแล้วก็เช็ดเช็ดแล้วก็ล่นไฟเมื่อวาน ใบตองก็จะ แบบมันนิ่มมาก ป้าอ้อยมกบ่งามดอกเด้อจ้า เพราะ มกที่ใดก็บ่งามจักเทื่อ มกหน่อไม้ หมกไม่สวยแต่รสชาติผ่านนะจ๊ะ น้ำย้อย ก็จะใส่ซึ้งนะจ๊ะ หมกไม่สวยรสชาติผ่านก็โอเคนะจ๊ะ กินได้คือเก่า ป้าอ้อยว่าเฮ็ดหมกน้อยๆก็ได้หลาย ได้อีกประมาณสาม นี่จ้ะ ถึงรูปร่างไม่สวย แต่รสชาติผ่านก็พอแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดหมกน้อยๆอ่ะอาจสิแซ่บอยู่จ้ะ เดี๋ยวป้าอ้อยลองเฮ็ดหมกในเอ้ยอาจสิงามป้าอ้อยลองเฮ็ดหมกน้อยๆดูก่อนเด้อ เผื่อสิงามคือเพิ่น หน้าตาจะได้ออกมาสวย สวย สวยคือบ้านคือเมืองเพิ่นแน่เนาะจ้ะ อันเดซัน ก็งามอยู่ตัวล่ะ ก็งามคือเพิ่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ เห็นว่าก็ได้ <laughs> งามว่าซ่าน ซ้ำเก่าละจ้ะ คนขี้ร้ายเฮ็ดจั่งใดก็ขี้ร้ายคือเก่า สิแล้วแล้วจ้ะ ได้สองสี่ก็สิได้ประมาณหกหมกแล้วเนาะจ้ะ ได้หกหมก กินหมกหน่อไม้ ป้อยอยากกินหมกใส่ผักสะแงงผักอีแงะผักสะแงงบ้านเฮานะเนาะจ้ะแต่เชฟอ้วนเพิ่นบ่ค่อยถนัดกับผักกินแบบนี้เนาะ เพิ่นกินแต่พวกชะอมกับใบแมงลักเนาะจ้ะ จะมาถึงตอนไหนก็ไม่รู้ ป้าอ้อยทักถามแล้วว่าเพิ่งถึงแล้วจ้ะ เพิ่นไปเอางานอยู่เอ้ยไปส่งงานอยู่พูน ที่ไหนอะบางบ่อเอ้ยไม่ใช่ บางบ่ออืมบางบ่อ อุ้ยหมกนี้หมกใหญ่มาก หมกสุดท้ายหมกจัมโบ้ เดี๋ยวเสร็จแล้วป้าอ้อยก็จะได้ถูห้อง เดี๋ยว ป้าอ้อยหาใบตองอันใหญ่ๆก่อน ใบตอง เพราะน้ำมันล้นเนาะจ้ะ น้ำมันหลาก ใบตองป้าอ้อยเอาล่นไฟไว้แต่เมื่อวานนี้มันก็เลยแบบนิ่มมาก นี่จ้ะเสร็จเรียบร้อย ป้าอ้อยเรียงดีๆก่อน ได้หกมก สองสี่หก อันนี้เราก็เก็บ ป้าอ้อยตัดใบตองมาหลายโพด ก็จะได้เอาใส่ตู้เย็นไว้ นี่จ้ะ มกหน่อไม้ป้าอ้อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้กะแค่นี้แหละจ้ะ ไม่มีอะไรนะ บ่มีอย่างไรเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะไป นึ่งท่าซุกซุกแล้วเซฟอ้วนก็คือสิมาหอดพอดีเนาะจ้ะเนาะป้าอ้อยก็เว้าติดๆคักๆลิ้นแข็งๆจังใดบ่รู้มื้อนี้เป็นล้าๆเนาะจ้ะเนาะ ต้องไปหาแบรนด์มาไว้ถ้ากินเจ้าของอะไรล้าจังใดบ่รู้ จ้าสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าอ้อยในเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้ป้าอ้อยนำเด้อจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย <laughs>